ดวงรายวัน ยี่สิบแปด มิถุนายน คนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสนะครับ มีภาระความรับผิดชอบหลายอย่างที่จะต้องทำ จะรู้สึกเหนื่อย เครียดและกดดัน รวมถึงปัญหาและอุปสรรคที่ไม่ได้คาดคิดมีเกณฑ์จะเกิดขึ้น เช่นการเลื่อนการเปลี่ยนแปลงกระทันหันทำให้การงานนั้นจะต้องเลื่อนล่าช้าออกไป รวมถึงวันนี้มีเกณฑ์ถูกบังคับ ถูกขัดใจ ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นได้ครับ ภาพรวมวันนี้เป็นความเหนื่อยหนักความกดดัน แต่ความสำเร็จก็จะเกิดครับ ในด้านการเงินนะครับ มีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก ภาระต่างๆความรับผิดชอบ จึงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับมัน และกดดันกับมันมากครับ แต่ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์วันนี้มีความรู้สึกเหินห่างห่างไกลกันอยู่ จึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นลักษณะทรงๆ สำหรับภาพรวมคะแนนในวันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นนั้นคือสีโทนแดง น้ำตาลเข้ม สีส้มแสด โทนเขียว เทา และสีผสมนะครับ สีมงคลเสริมโชคลาภความสำเร็จในวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การบริจาคปัจจัยดูแลน้องหมาน้องแมวสัตว์พิการจรจัดนะครับ ทำให้สังคมน่าอยู่ และใจเราก็ฟูด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรลืมเลยนะครับ การดูแลผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่บุพการี พระในบ้านนะครับ ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดี ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ แปด กับ สาม นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ สี่ และ ศูนย์ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ